อย่าส่งต่อ 3 ความคิดจนๆแบบนี้ให้กับลูกคุณเด็ดขาดเลยนะครับผม save โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับแชร์โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับแล้วคุณจะรู้ว่าถ้าคุณส่งต่อความคิด 3 แบบนี้ให้กับลูกคุณนะครับรับรองว่าลูกคุณจะจนแน่นอนครับผมพ่อแม่หลายคนนะครับอาจไม่เคยรู้ตัวเลยครับว่าตัวเองนั้นเนี่ยกำลังส่งต่อความคิดจนให้กับลูกไม่ใช่ว่าเพราะไม่มีเงินนะครับแต่เพราะว่าคำพูดและทัศนคติบางอย่างที่ฝังอยู่ในทุกๆวันครับผมวันนี้โค้ชบีอยากจะเตือนให้รู้นะครับว่านี่คือ 3 ความคิดจนๆนะครับที่คุณห้ามส่งต่อให้ลูกคุณโดยเด็ดขาดครับข้อที่1นะครับของมันแพงเกินไปแล้วไม่มีปัญญาซื้อหรอกฟังดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ประโยคนี้นะครับคือการบอกลูกว่าอย่าไปฝันอย่าไปหวังครับผมคนรวยจะพูดอีกแบบนึงนะครับเขาจะบอกลูกว่ามันแพงลูกแต่ถ้าอยากได้ต้องหาวิธีหาเงินให้ได้ครับผมแค่เปลี่ยนวิธีพูดนิดเดียวครับลูกคุณจะโตขึ้นพร้อมกับ mindset ที่ว่าเขาสามารถทำได้ถ้าเขาเริ่มรู้จักลงมือทำครับผมและข้อที่2นะครับอย่าพูดเรื่องเงินกับลูกเดี๋ยวเด็กเครียดนะครับผมคำพูดนี้นะครับฟังดูเหมือนว่าห่วงลูกนะครับแต่จริงๆแล้วคือการปิดโอกาสในการเรียนรู้เรื่องการเงินกับเขาเลยทีเดียวเพราะความจริงแล้วนะครับเด็กไม่เคยถูกสอนเรื่องเงินโตไปจะใช้เงินไม่เป็นนะครับและเสี่ยงเป็นหนี้ตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับคนรวยนะครับมักจะสอนลูกให้เรียนรู้เรื่องการเงินตั้งแต่ยังพูดไม่ชัดเลยนะครับผมเพราะเขารู้ว่าถ้าไม่สอนวันนี้นะครับวันหน้าเขามีราคาที่จะต้องจ่ายแพงทีเดียวและข้อ3นะครับมีแค่พอมีกินมีใช้ก็พอแล้วลูกไม่ต้องรวยหรอกนะครับฟังดูอาจจะดูดีนะครับแต่มันคือการฝังในความคิดลูกนะครับว่าถ้าฉันพยายามมากไปหรือโลภมากไปเท่ากับไม่ดีนั่นเองทั้งที่ความจริงแล้วนะครับคนที่รวยขึ้นไม่ได้แย่งใครนะครับผมแต่เขาแค่เข้าใจระบบและรู้จักวิธีการใช้เงินทำงานครับถ้าคุณบอกลูกว่าไม่ต้องรวยหรอกมีแค่พออยู่พอกินก็พอหรือมีแค่นี้ก็พอแล้วนะครับเขาอาจจะโตมาแบบไม่กล้าทำอะไรใหญ่ๆไม่กล้าคิดไม่กล้าฝันแล้วก็ตีกรอบความสามารถหรือศักยภาพของตัวเองครับและถ้าเกิดคุณอยากให้ลูกคุณนะครับมีความรู้เรื่องการเงินนะครับและรู้จักใช้เงินอย่างคุ้มค่าและบริหารจัดการเงินเป็นตั้งแต่เด็กนะครับโค้ชบีแนะนำ4แอปพลิเคชันนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นแอปที่คุณใช้ฟรีๆได้เลยครับรับรองว่าถ้าลูกคุณได้ใช้4แอปพลิเคชันนี้นะครับลูกคุณจะมีความรู้ทางการเงินมากมายมหาศาลเลยทีเดียวแอปแรกที่โค้ชบีอยากจะแนะนำนะครับนั่นก็คือแอป WannaNeed นะครับแอปนี้นะครับเป็นแอปที่จะให้เด็กๆนะครับรู้จักความต้องการของตัวเองครับว่าไอ้ความต้องการของตัวเองนั้นเนี่ยมันเป็นแค่ความอยากได้เฉยๆหรือมันเป็นความจำเป็นที่จะต้องมีครับไม่ว่าจะเป็นของใช้ในบ้านของเล่นอุปกรณ์ความบันเทิงต่างๆนะครับที่เย้ายวนความต้องการของเด็กๆนะครับและถ้าเกิดลูกของคุณนะครับได้ใช้แอปนี้นะครับแอปนี้นะครับจะช่วยให้เด็กๆนะครับตัดสินได้ด้วยตัวเองครับว่าสิ่งของที่เขาอยากได้นั้นเนี่ยมันเป็นแค่ความอยากเฉยๆหรือมันเป็นความจำเป็นที่ต้องมีสิ่งของเหล่านั้นจริงๆแอปพลิเคชันที่2นะครับที่โค้ชบีอยากจะแนะนำนั่นก็คือแอป ValueMatch นะครับแอปนี้ดีมากๆเลยนะครับเป็นแอปที่ให้เด็กนะครับสามารถเปรียบเทียบนะครับว่าสินค้าชิ้นไหนนั้นเนี่ยคุ้มค่ากับเงินที่เขาจ่ายไปได้มากกว่ากันนะครับถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่นะครับพาลูกๆไปในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วเห็นน้ำยาซักผ้านะครับหรือเห็นนมขวดนึงก็ตามครับผมที่มันมีปริมาณไม่เท่ากันและราคาก็ไม่เท่ากันแล้วเราอยากรู้ว่าซื้อแบบไหน ปริมาณเท่าไหร่อะไรคุ้มค่ากว่าอะไรนะครับเราสามารถให้คุณลูกๆนะครับผมป้อนข้อมูลลงไปได้ครับว่านม1ขวดเนี่ยปริมาณ 1,000 ซีซีเนี่ยราคา50 บาทกับนม1ขวดนะครับปริมาณ800 ซีซีแต่ราคา40 บาทอะไรคุ้มกว่าอะไรครับแอปพลิเคชันนี้จะสอนให้เด็กๆรู้จักการใช้เงินแบบคิดให้รอบด้านรู้จักเปรียบเทียบก่อนใช้เงินจริงๆครับผมและแอปพลิเคชันที่3นะครับนั่นก็คือแอป InflaMate ครับแอปนี้นะครับผมจะสอนให้เด็กๆนะครับรู้จักการเรียนรู้เรื่องของเงินเฟ้อตั้งแต่เด็กเลยครับเงินเฟ้ออาจจะเป็นคำศัพท์ที่ดูยากเกินไปสำหรับเด็กนะครับแต่แอปนี้นะครับถูกออกแบบมาให้เด็กนะครับเข้าใจคำว่าเงินเฟ้อได้ตั้งแต่ยังเด็กนะครับโดยสามารถเปรียบเทียบราคาสินค้าในอดีตนะครับโดยให้เด็กๆนั้นเนี่ยเป็นคนเก็บข้อมูลของสินค้านั้นเองครับยกตัวอย่างเช่นนะครับไข่ไก่1ใบนะครับในวันนี้นะครับในราคาเท่านี้กับในอนาคตอีก3เดือนหรือ6เดือนข้างหน้านะครับไข่ไก่1ใบเหมือนกันนะเนี่ยราคาจะเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่จะมีเงินเฟ้อมากขึ้นเท่าไหร่เงิน1บาทจะซื้อของได้ปริมาณน้อยลงหรือเพิ่มขึ้นเท่าไหร่แอปนี้จะช่วยบอกเด็กๆได้แบบนั้นเลยทีเดียวนะครับผมถ้าเกิดคุณให้ลูกคุณนะครับลองเล่นแอปพลิเคชันนี้ดูนะครับลูกคุณจะเข้าใจคำว่าเงินเฟ้อได้อย่างถ่องแท้เลยทีเดียวและแอปพลิเคชันที่4นะครับนั่นก็คือแอป SavePals นั่นเองแอปนี้นะครับจะช่วยให้เด็กๆนะครับเข้าใจได้นะครับว่าถ้าเกิดเขาสามารถ save เงินจำนวนเล็กน้อยในชีวิตประจำวันทุกๆวันของเขาเนี่ยแม้จะเป็นจำนวนเล็กน้อยก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดมันสะสมในทุกๆวันนะครับในระยะยาวนะครับเงินจำนวนน้อยมันจะกลายเป็นเงินจำนวนใหญ่ครับแล้วสามารถเอาไปลงทุนต่อยอดขยายรายได้ของเขาได้เพิ่มอีกมากมายมหาศาลแต่ถ้าเกิดคุณใช้เงินจำนวนน้อยๆนี้ครับไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเช่นซื้อขนมทุกๆวันนะครับผมเด็กๆก็จะเสียโอกาสในการเก็บเงินเพื่อต่อยอดลงทุนครับผมจะทำให้ลูกคุณเห็นว่าเงินเล็กๆที่ลูกคุณเห็นว่าไม่สำคัญแท้จริงแล้วถ้าเกิดเอามารวมกันมันสามารถต่อยอดแล้วก็สร้างผลตอบแทนได้อย่างมหาศาลในอนาคตครับผมอย่าลืมนะครับ4แอปนี้ที่โค้ชบีแนะนำเป็นแอปฟรีนะครับคุณไปตามหาดาวน์โหลดเอาได้เลยโค้ชบีขึ้นรูปให้ทั้งหมดแล้วครับผมลูกคุณอาจจะยังเล็กอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเริ่มถูกทางตั้งแต่วันนี้เขาจะไม่ต้องเริ่มจากศูนย์เหมือนที่เราเป็นอีกแล้วครับผมจำไว้นะครับว่าความคิดจนไม่ใช่เรื่องของเงินในกระเป๋านะครับแต่มันคือเรื่องของความเชื่อที่เราปล่อยให้ฝังหัวอยู่ในใจของลูกครับผมถ้าคุณอยากให้ลูกคุณโตมาใช้เงินเป็นมีอนาคตที่ดีกว่าแค่คุณเปลี่ยนคำพูดในบ้านนะครับเท่ากับลูกคุณก็เปลี่ยนอนาคตด้วยเช่นกันครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์